BYD ทุบราคานรกแตก Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ลดสูงสุด หก แสน สรุปสเปคครบทุกรุ่น จองในงานได้โปรอะไรบ้าง ดูให้จบก่อนตัดสินใจ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ผมบอกเลยว่า วงการรถยนต์เมืองไทย แตกครับ ใครที่กำลังกำเงินจะซื้อรถใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหรือรถไฟฟ้า หยุดดูคลิปนี้ก่อนครับ ภาพที่คุณเห็นอยู่นี้ คือป้ายราคาจริงจากบูธ BYD ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ครับ นี่ไม่ใช่ราคาเคลียร์สต็อกเล่น ๆ แต่มันคือการล้างบางครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ BYD Dolphin เริ่มต้น สี่แสน กลางๆ BYD Seal ตัวท็อปไม่ถึงล้าน มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย วันนี้ผมจะไม่ใช่แค่มาบอกราคา แต่ผมจะกางสเปคให้ดูทีละรุ่น ทั้ง เจ็ด รุ่นในภาพนี้ เปรียบเทียบราคาเก่า vs ราคาใหม่ให้เห็นชัดๆ ว่าลดไปกี่บาท และที่สำคัญ ถ้าคุณกำเงินไปจองในงานนี้ คุณจะได้โปรโมชั่นประกันแบตเตอรี่สุดโหดอะไรบ้าง เตรียมกระดาษปากกาหรือแคปหน้าจอรอไว้เลยครับ ไปลุยกันเลย เริ่มกันที่น้องเล็กสุดคุ้ม BYD Dolphin ครับ รุ่นนี้บอกเลยว่าราคานี้รถน้ำมันอีโคคาร์เหนื่อยแน่นอน ราคาเดิม ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาใหม่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง แสน สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ราคานี้คุณได้รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่Blade Battery สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาววิ่งจริงในเมืองผมว่ามี สามร้อยห้าสิบ กิโลสบายๆ NEDC เคลม สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร สิ่งที่คุณจะได้เหนือกว่ารถน้ำมันในราคานี้คือ อัตราเร่งครับ มอเตอร์ไฟฟ้าเหยียบปุ๊บ มาปั๊บ ไม่ต้องรอรอบ ช่วงล่างนุ่มนวลแบบรถเก๋งยุโรปย่อส่วน เหมาะมากสำหรับน้องๆนักศึกษา หรือ First Jobber ที่อยากประหยัดค่าน้ำมันเดือนละ สามถึงสี่พัน บาท ส่วนราคา Extended Range ราคาเดิม หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลดราคาในงาน ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ถ้าใครงบเหลืออีกนิด ผมเชียร์ตัวนี้ครับ Extended Range ราคา ห้าแสน กลางๆ แต่สิ่งที่คุณได้คือแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นเป็น หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาววิ่งไกลเกือบ ห้าร้อย โล สี่ร้อยเก้าสิบ NEDC และช่วงล่างด้านหลังเป็นอิสระ Multi-Link ขับดีกว่าตัวธรรมดาคนละเรื่องเลยครับ ราคานี้คือคุ้มจนน่าตกใจ มาต่อกันที่รุ่นพี่ที่เคยเป็นแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่ง BYD Atto สาม ก่อนหน้านี้กระแสดรอปไปบ้างเพราะคู่แข่งเยอะ แต่พอลดราคาลงมารอบนี้เกมเปลี่ยนครับ รุ่นพรีเมียมราคาเปิดตัว แปดแสน ปลาย ตอนนี้ปรับลดราคาในงานเหลือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วน Extended ราคาเปิดตัว เก้าแสน กลาง ปรับลดราคาในงาน หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คุณฟังไม่ผิดครับ Atto ทรี รุ่นท็อป Extended แบต หกสิบ กิโลวัตต์อาว วิ่ง สี่ร้อยแปดสิบ โล ราคาไม่ถึง เจ็ดแสน จากเดิมเกือบ หนึ่งจุดสอง ล้านในวันเปิดตัวครั้งแรก ราคานี้คุณได้อะไร คุณได้ B S U V ที่กว้างขวาง วัสดุภายในบุนุ่มเกือบทั้งคัน หลังคา panoramic sunroof เปิดปิดไฟฟ้า และระบบช่วยเหลือการขับขี่ ADAS ครบชุด ถ้าเทียบกับคู่แข่งในราคา เจ็ดแสน เท่ากัน ตอนนี้คุณอาจจะได้แค่ B S U V รุ่นเริ่มต้นออปชั่นล้นๆ แต่นี่ได้ตัวท็อป ใครที่มีครอบครัวเล็กๆ ลูก หนึ่งถึงสอง คน ผมฟันธงว่าคันนี้จบและคุ้มที่สุดในงานนี้ครับ แต่ผมรู้ครับว่ามีเพื่อนๆหลายคนบอกว่ายังไม่พร้อม อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์กลัวหาที่ชาร์จไม่ได้เวลาไปต่างจังหวัด BYD เขาแก้โจทย์นี้ด้วยเทคโนโลยี ดี เอ็ม ไอ Super Hybrid ครับ เริ่มกันที่ BYD Seal ห้า ดี เอ็ม ไอ เซดาน ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และเจ้า BYD Sealion หก ดี เอ็ม ไอ SUV เริ่มต้น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ความเจ๋งของคู่นี้คือมันวิ่งไฟฟ้าล้วนๆ ได้ไกลเกือบ ร้อย กิโลเมตร แปลว่าในวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์คุณเสียบปลั๊กชาร์จที่บ้าน ขับไปทำงาน ไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยดเหมือนรถ อี วี เลย แต่พอวันหยุดจะไปเชียงใหม่ภูเก็ต คุณเติมน้ำมันเต็มถัง ขับยาวๆไปเลยครับ พัน กว่ากิโลเมตร ไม่ต้องแวะชาร์จ ในราคา หกแสน ไปปลายๆคุณได้ Seal ห้า ที่คันใหญ่เท่า C-Class แต่ประหยัดกว่าและแรงกว่า นี่คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคนไทยในตอนนี้ที่ยังกังวลเรื่องจุดชาร์จครับ มาถึงไฮไลท์ที่สุดของงานนี้ครับ BYD Seal รุ่นนี้ใครซื้อราคาเต็มไปก่อนหน้านี้ผมขอแสดงความเสียใจด้วยจริง ๆ เพราะราคามันลงมาแบบช็อกโลก ตัว Dynamic ราคาเปิดตัว หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ราคาในงาน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดไป ห้าแสน กว่า ส่วนตัวพรีเมียม ราคาเปิดตัว หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคาในงาน แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เอ ดับเบิลยู ดี Performance ราคาเปิดตัว หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาในงาน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดไป หกแสน บ้าไปแล้วครับ รถสปอร์ตซีดานไฟฟ้า ตัวท็อปขับ สี่ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย ใน สามจุดแปด วินาที ราคาไม่ถึงล้าน ตัวพรีเมียม แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สำหรับคนเน้นขับไกล แบต แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อาว วิ่งไกลสุด หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ชาร์จทีเดียวลงยาวๆ ราคานี้หาคู่แข่งไม่ได้แล้วครับ บอกเลยว่า Seal คือดีลที่คุ้มที่สุดในงานนี้ครับ ถ้าคุณรับได้รูปทรงเซดานนะครับ และรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวก็จัดโปรแรงไม่แพ้กันกับ Sealion เจ็ด SUV ทรงคูเป้ที่หลายคนรอคอย ตัวพรีเมียมราคาปกติ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาในงาน หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ส่วน AWD Performance ราคาปกติ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาในงาน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ลดกันไปหลักแสนไปปลายถึง สองแสน จุดเด่นคือเทคโนโลยีใหม่สุด e-platform สามจุดศูนย์ Evo ชาร์จไวขึ้น มอเตอร์หมุนจัดขึ้น ตัว AWD Performance แบตเตอรี่เกือบ เก้าสิบ กิโลวัตต์อาววิ่งไกล ห้าร้อย บวกบวก แรงม้ารวม ห้าร้อย กว่าตัว ใครอยากได้feeling แบบ Seal แต่อยากได้รถสูง ทัศนวิสัยดี รุ่นนี้คือคำตอบครับ ในราคาล้านต้นๆเท่านั้น และรุ่นสุดท้ายที่ผมไม่อยากให้มองข้ามคือ BYD เอ็ม หก รถครอบครัว หกถึงเจ็ด ที่นั่ง ราคาเหลือ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หลายคนมองข้ามรุ่นนี้ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นพ่อบ้าน มีลูก มีผู้สูงอายุ คันนี้ตอบโจทย์กว่า SUV นะครับ พื้นที่เหนือศีรษะโปร่ง แอร์เย็นฉ่ำถึงแถวหลัง และความนุ่มนวลของมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้คนนั่งหลังไม่เวียนหัว ไม่เมาเรือง่ายเหมือนรถตู้ดีเซล ราคานี้ถูกกว่า MPV เจ้าตลาดน้ำมันไปเป็นแสนครับ คุ้มมาก เอาล่ะครับ ดูกันจนครบแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ สิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้สำคัญที่สุด ราคาที่เห็นว่าลดเยอะแล้วเนี่ย ทาง BYD เขามี on top benefit พิเศษให้อีกนะครับสำหรับลูกค้าที่จองรถในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า หรือแคมเปญช่วงนี้เท่านั้น แพ็กเกจการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า BYD Dolphin และรถยนต์ไฟฟ้า BYD Atto ทรี ทุกรุ่นย่อย รับประกันแบตเตอรี่แรงดันสูง มอเตอร์ขับเคลื่อน และชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อน PDC ตลอดอายุการใช้งาน มูลค่า ห้าหมื่น บาท สำหรับลูกค้าเก่าต้องการซื้อต้องจ่าย ประกันภัยมูลค่า ห้าพัน บาท นี่ยังไม่รวมประกันชั้น หนึ่ง บวกพรบ หนึ่ง ปี Home Charger บวกติดตั้งรุ่น EV รับประกันแบตเตอรี่ ติดฟิล์มรถยนต์ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นมูลค่ารวมที่คุณได้รับจริง ๆ มันมากกว่าส่วนลดราคาป้ายที่เห็นอีกครับ เป็นดีลที่ BYD เทหมดหน้าตักจริง ๆ เพื่อปิดยอดปีนี้ สรุปนะครับเพื่อนๆ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ คือตลาดของผู้ซื้ออย่างแท้จริง ใครที่อดเปรี้ยวไว้กินหวาน รอมานาน วันนี้คือวันที่หวานเจี๊ยบที่สุดแล้วครับ ชอบประหยัดไป Dolphin ชอบคุ้มค่ามหาชนไป Atto สาม ชอบแรงไป Seal ชอบครอบครัวไป M หก เลือกให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ครับ แต่อย่าลืมสิทธิ์ประกัน ห้าพัน บาทที่ผมบอกด้วยนะ ทวงเซลล์หน้างานได้เลย แววๆมาช่วงท้ายๆของงานทาง BYD เหมือนจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ ไว้รอดูว่าจะเป็นอะไร ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ใครจองรุ่นไหนไป คอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อย สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปจองติไปถ่ายบูธอื่นก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ